สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกเคล็ดลับการปลูกตะไคร้กันนะคะ เคล็ดลับการปลูกตะไคร้ง่ายๆนะคะ เมื่อเราเลือกต้นตะไคร้ที่มีความแข็งแรงนะคะ ก็คือลักษณะการตัดกกนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ จะทำให้รากของเขาออกได้ดีมากๆ แต่ถ้าเราตัดแบบนี้นะคะ รากของเขาก็จะไม่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ก็จะมีหน่ออยู่ เคล็ดลับง่ายๆในการปลูกตะไคร้ที่ได้ผลเร็วแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ ก็คือการตัดตะไคร้แล้วนำมาแช่น้ำไว้สามคืนนะคะ หลังจากแช่น้ำสามคืนเราก็จะเห็นรากแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็คือต้นตะไคร้ที่พร้อมจะลงปลูก ถ้าต้นไหนไม่มีรากนะคะ อย่างกรณีที่เราแช่แล้วไม่มีรากเราก็ไม่ต้องเอาไปปลูกนะคะ อันนี้คือการฝานที่ดีนะคะ ก็คือการปาดปลูกตะไคร้นะคะ เพื่อให้รากออกดีก็คือการปาดลึกนิดนึง ไม่ต้องให้มีตอเก่าติดนะคะ แกะให้ดูนะคะ ก็จะทำให้ตะไคร้เรามีรากเยอะ แล้วก็มีหน่อที่จะพร้อมแตก เดี๋ยวเราไปปลูกกันค่ะ อันนี้นะคะ เมื่อเราทำที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เคล็ดลับของแตงโมในวันนี้ ในการป้องกันต้นตะไคร้เน่าแล้วก็การเชื้อรานะคะ คือเราจะโรยผงถ่านไปส่วนหนึ่ง ผสมกับดินลงไปนะคะ การใช้ผงถ่านในการเป็นส่วนผสมนะคะ จะทำให้ตะไคร้เราโตดี แล้วก็ที่สำคัญก็คือลดปัญหาเรื่องต้นเหลืองนะคะ เพราะว่าบางทีเราปลูกไปปลูกไปต้นเหลืองต้นเน่า ผสมลงดินไปแบบนี้นะคะ อันนี้แตงโมก็ปลูกในอิฐบล็อกนะคะ อิฐบล็อกสี่เหลี่ยม อิฐบล็อกหนึ่งก็สามารถปลูกได้หลายสิบต้นนะคะ เพราะว่าเนื้อที่เขาก็จะกว้าง แล้วก็การปลูกในอิฐบล็อกก็คือจะทำให้เป็นระเบียบด้วยค่ะ เสร็จแล้ววิธีการปลูกเราก็ใช้มือจิ้มนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ แล้วก็วาง ระวังรากหักนะคะ วิธีการปลูกเราก็ปลูกแบบเอียงๆนะคะ นี่นะคะก็เป็นราก ถามว่าเราปลูกแบบไม่แช่น้ำได้ไหมก็ได้นะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานานนิดนึง แต่การแช่น้ำเราเสียเวลาแค่สามคืน สามคืนสามวันนะคะ เราก็จะได้หน่อรากของเขาที่แบบเห็นชัดเจนว่าเออต้นนี้เนาะรอดนะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดในครั้งแรกเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มไปเลยค่ะ เพื่อที่รากของเขาจะไม่ช้าการเจริญเติบโตนะคะ ถ้ามีฟางเราก็จะใช้ฟางคลุมนะคะ เพื่อที่จะให้ตะไคร้ของเรานะคะ โตเร็วโตไวนั่นเอง การปลูกตะไคร้ข้อดีนะคะ แม้ว่าจะเป็นผักสวนครัวง่ายๆ แต่ว่าพื้นที่ในการปลูกเราใช้ไม่มากค่ะ มุมไหนตรงไหนของบ้านเราก็สามารถปลูกได้ การปลูกตะไคร้เองนอกจากปลอดสารพิษแล้วนะคะ เราก็จะได้ตะไคร้ที่สดใหม่ ทำกับข้าวได้อร่อยต้มยำ เมนูต่างๆมากมายค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมค่ะ